สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะพบกับดิฉันนะคะออนอนงลำดวนและคุณนงรักวิทยาภาสิทธิ์นะคะในรายการครัวการอาชีพค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ได้มาประกอบอาหารที่เกี่ยวกับสาหร่ายแล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังนำสาหร่ายมาทำอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งสาหร่ายนะคะ เราก็จะทราบว่ามีประโยชน์กับร่างกายมากมายนะคะเพราะว่าในสาหร่ายเนี่ยมีวิตามินหลายชนิดนะคะมีทั้งวิตามิน B รวมนะคะแล้วก็วิตามิน A นะคะโดยเฉพาะวิตามิน A เนี่ยสาหร่ายจะมีมากที่สุดเลยค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพวกแร่ธาตุนะคะเช่นคลอรีนนะคะไอโอดีนนะคะธาตุทองแดงแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้นะคะก็จะทำให้ ร่างกายนะคะโดยเฉพาะเลือดของเราเนี่ยนะคะมีความสมบูรณ์หรือว่ามีการฟอกตัวฟอกเลือดได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเหล็กกับทองแดงนะคะจะไปช่วยเกาะตัวกับฮีโมโกลบินนะคะทำให้เลือดของเราเนี่ยมีความ
ค่ะ
ดีค่ะสมบูรณ์ขึ้นนะคะส่วนวิตามิน
ค่ะสมบูรณ์ขึ้น
A นะคะก็จะช่วยให้ตับทำงานได้ดีนะคะจะไปช่วยล้างพิษในตับนะคะ ที่ฟอกเอ่อฟอกหายฟอกลมหายใจฟอกทำงานในของหัวใจให้ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะเราก็ยังนำสาหร่ายมาประกอบอาหารอีกค่ะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะนำสาหร่ายมาทำเป็นเอ่อ
แกงจืดนะคะ
ค่ะต้มจืดนะคะสาหร่ายหรือว่าแกงจืดนี่แหละค่ะนะคะซึ่งสาหร่ายเราก็จะใช้คนละแบบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะค่ะคุณนงรักนะคะจะเป็นคนอธิบายนะคะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเริ่มจากนะคะสาหร่ายแผ่นกลมนะคะประมาณสองแผ่นค่ะ ค่ะหมูบดนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ กุ้งสดนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ เนื้อปูแกะนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะ ค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกละเอียดนะคะ หนึ่งช้อนครึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแป้งมันค่ะ สองช้อนชานะคะ ค่ะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันงาค่ะ สองช้อนชาค่ะ ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ น้ำซุปนะคะสี่ถ้วยตวงค่ะ ค่ะเกากี้นะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะแล้วก็มีผักชีและขึ้นช่ายต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะถ้าไม่มีขึ้นช่ายก็ใช้ผักชีก็ได้ค่ะ
อันนี้ไว้โรยหน้านะคะ
แล้ว ค่ะแล้วก็จะปรุงรสให้หอมนิดนึงเวลานั่นก็มีกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ
ค่ะนะคะจะเป็นต้มจืดที่ทำไม่ยากนะคะแล้วก็จะ เด็กๆที่ชอบทานสาหร่ายนะคะก็อาจจะชอบนะคะเพราะคล้ายๆกับสาหร่ายห่อม้วนกุ้งนะคะที่เราสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็มีแค่นี้นะคะวิธีทำนะคะเดี๋ยวเราก็เริ่มต้นจากการเตรียมส่วนของหมูก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็จะนำเนื้อหมูนะคะมาผสมกับเนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อปูนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ากุ้ง
เราก็ใช้เนื้อหมูบดแล้วก็กุ้งสับใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะสับกุ้งด้วยค่ะ
ค่ะทีนี้จะสับกุ้งก่อนนะคะ
กุ้งนะคะเราปอกเปลือกแล้วนะคะเราก็จะนำมา ชักเส้นดำออกนะคะหรือว่าดึงเส้นข้างหลังออกนี่นะคะ แล้วก็จะหั่นเล็กๆค่ะไว้สำหรับ นำไปสับ วันนี้นะคะสาหร่ายสองแผ่นนะคะเราก็จะใช้เนื้อกุ้งประมาณห้าสิบกรัม เนื้อกุ้งห้าสิบกรัมนะคะ ก็จะเป็นเนื้อกุ้งที่แกะแล้วนะคะถ้าเราจะใช้ ถ้าเราจะซื้อนะคะกุ้งทั้งเปลือกเนี่ยเราก็ต้องซื้อให้มากกว่าห้าสิบกรัมนะคะอาจจะซื้อถึงหนึ่งขีดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะแกะมาแล้วก็จะได้กุ้งเนื้อนี่นะคะประมาณ
ห้าสิบกรัมค่ะ
ห้าสิบกรัม หรืออาจจะมากกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วแต่ว่ากุ้งที่เราซื้อเนี่ยเปลือกหนาหรือว่าเปลือกบางใช่ไหมคะเพราะกุ้งทะเลนี่ก็จะมีทั้งเปลือกหนาแล้วก็เปลือกบางนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราจะนำเส้นดำออกนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็จะมาสับรวมกับหมูแล้วก็ผสมกับเนื้อปูนะคะ
วันนี้มีเสียงนิดนึงนะคะ
เนื้อกุ้งนี้เราก็จะสับหยาบๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้แล้วนะคะเนื้อกุ้งนะคะห้าสิบกรัมนะคะเนื้อหมูสองร้อยกรัมแล้วก็มีเนื้อปูบดนะคะอีกห้าสิบกรัมค่ะ เราก็จะนำ เนื้อทั้งสามชนิดนะคะมาผสมรวมกันค่ะ เนื้อหมูที่เลือกใช้นะคะก็เลือกที่มีมันด้วยนะคะไม่ไม่อย่างนั้นนะคะเวลาทำแล้วเนี่ย
ค่ะ หมู
เออต้มหมูก็จะแข็งเกินไปนะคะส่วนเนื้อปูนี่นะคะก็ต้องเลือกเปลือกหรือว่า
ค่ะ
เศษที่เป็นเปลือกออกด้วยนะคะที่ยังติดอยู่นะคะเราก็จะใช้เนื้อปูแกะนะคะห้าสิบกรัม ค่ะเราลองเอามือจับดูนะคะถ้ามีเปลือกเราก็เอาออกค่ะ
ค่ะ
เนื้อปูนี่ก็ต้องเลือกที่สดๆนะคะเนื้อปูที่สดนี่จะมีลักษณะถ้าเขาแกะแล้วถ้าอยู่ในถุงนี่จะมีลักษณะแห้งๆนะคะจะไม่มี น้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าแกะนานนี่นะคะจะมีน้ำอยู่นะคะและน้ำที่ติดอยู่ที่ถุงก็จะเป็นขุ่นๆนะคะจะเป็นเป็นน้ำเหมือนที่ว่าเก็บค้างเอาไว้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดมกลิ่นดูก็ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อปูสดนะคะกลิ่นก็จะหอมเหมือนเนื้อปูแต่ว่าพอเก็บไว้หรือว่าเก่าแล้วเนี่ยกลิ่นก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีกลิ่นฉุนนะคะก็จะไม่หอม ค่ะ ถ้าถ้าเราไม่มี เนื้อปูเนี่ยเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะเราใช้เฉพาะกุ้งกับหมูก็ได้ค่ะ
หมูก็ได้นะคะ
หรือว่าจะใช้เป็นเนื้อหมูอย่างเดียวก็ได้นะคะส่วนใครที่ไม่ทานเนื้อหมูนะคะอาจจะใช้เป็นเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเนื้อไก่นะคะเราก็จะต้องเพิ่มน้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะในเนื้อไก่ที่เราจะนำมาผสมนะคะเพราะว่าเนื้อไก่นี่มันจะน้อยกว่าเนื้อหมู เวลาทำก็อาจจะแข็งไปสักนิดนึงนะคะเราก็จะเพิ่มเนื้อเอ่อเพิ่มน้ำมันพืชไปนะคะแล้วก็เพิ่มส่วนของ น้ำไปนิดนึงนะคะในเนื้อไก่ หมูกับปูนี่กุ้งกับปูนี่นะคะจะทำให้ส่วนของแกงจืดของเรานะคะมีรส
หวานนะคะ
หวานแล้วก็หอมด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆนะคะเวลาเจอเปลือกปูนี่นะคะเขาจะรำคาญค่ะเวลาที่รับประทานเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกออกให้หมดนะคะ หมูห้าสิบกรัมนะคะเนื้อปูกับเนื้อกุ้งเท่ากันนะคะอยากโทษนะคะหมูสองร้อยกรัมนะคะเนื้อปูกับเนื้อกุ้งอย่างละห้าสิบกรัมค่ะ
ค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกละเอียดนะคะ ค่ะ ใส่แป้งมันนะคะ ค่ะใส่เกลือป่น แล้วก็น้ำมันงานะคะ
ค่ะน้ำมันงานี่ก็จะช่วยให้ส่วนผสมมีความหอมนะคะ
ค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราก็จะผสมเนื้อหมูนะคะเนื้อกุ้งเนื้อปูนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือป่นน้ำมันงา ให้เข้ากันนะคะ ในส่วนของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะถ้าทำให้เด็กๆรับประทานนี่อาจจะไม่ต้องใส่พริกไทยมากก็ได้นะคะเพราะว่าเด็กอาจจะเผ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนไส้ขนมจีบเลยนะคะ
ค่ะหอมนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะ
ค่ะเราผสมแล้วอาจจะไปห่อกับแผ่นเกี๊ยวทำเป็นไส้ขนมจีบก็ได้นะคะแต่อาจจะต้องเพิ่ม ส่วนผสมเพิ่มไข่ไปสักนิดนึงนะคะเพิ่มไข่ขาวไปสักนิดนึงนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเกาะตัวแล้วก็มีความนุ่ม
ค่ะ ค่ะส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาห่อบน แผ่นสาหร่ายนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะสาหร่ายที่เราเตรียมไว้
สาหร่ายก็พรมน้ำก่อนนะคะ
ค่ะนะคะเราก็จะนำมาห่อกับแผ่นสาหร่ายค่ะ ฉีดน้ำนิดนึงนะคะเพื่อให้แผ่นสาหร่ายมีความชื้นจะได้ห่อได้ง่ายค่ะ สาหร่ายก่อนใช้นะคะก็ เคาะๆนิดนึงนะคะจะมีทราย
ตายค่ะจะได้ออก
ค่ะหรือบางท่านนี่อาจจะไปย่างไฟอ่อนๆนะคะแต่ไม่ให้ย่างจนไหม้นะคะย่างนิดนึงนะคะสาหร่ายก็จะมีกลิ่นหอม
ค่ะ
ค่ะนะคะพรมแล้วก็ค่ะให้สาหร่ายมีความชื้นนะคะ
ชิมกลับด้านนิดนึง
สาหร่ายแผ่นกลมนะคะถ้าสังเกตดูนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเส้นหยาบกว่า
ค่ะ
ของสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะที่เรานำมาห่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะอันนั้นจะเป็นสาหร่ายที่จะเนื้อละเอียดเนียน
ค่ะ ก็จะ เนียนเรียบนะคะ
ค่ะ
รอให้นิ่มนิดหนึ่งนะคะจะได้ห่อง่ายค่ะ
ค่ะ แต่อย่าพรมมากจนแฉะนะคะ อีกแผ่นหนึ่งเราก็พรมได้เลยนะคะพรมคอยไว้เลยค่ะ
พรมเลยนะคะ
เริ่มชื้นแล้วนะคะ
ถ้าไม่นิ่มเวลาห่อจะห่อลำบากนะคะ
ค่ะเพราะว่าสาหร่ายจะกรอบใช่ไหมคะเวลาห่อแล้วจะแตกห่อไม่ห่อไม่สะดวกนะคะห่อไม่ได้
ค่ะ
ก็นำสาหร่ายมาพรมน้ำหรือว่าฉีดด้วยน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะให้สาหร่าย มีความนุ่มมีหรือว่านิ่มก่อนแล้วเราค่อยห่อค่ะ
ค่ะ ค่ะอันแรกก็พอนุ่มแล้วนะคะก็แบ่งครึ่ง
ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะนำหมูนี่ไปนึ่งหรือไปทอดชิมรสก่อนก็ได้นะคะว่ารสชาติถูกใจหรือยังนะคะเค็มพอไหมความหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทยพอหรือยังนะคะก็ค่อยนำมาห่อก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเราก็จะนำส่วนผสมนะคะมาละเลงให้ทั่วชิ้นสาหร่ายเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อหมูนะคะเราจะแบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะทำสองแผ่น
ทำสองแผ่นนะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอดีสาหร่ายพอนิ่มแล้วนะคะก็จะม้วนง่ายค่ะ ตัดม้วน
ค่ะม้วนนะคะแล้วก็จับให้แน่นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำเสร็จเดี๋ยวพอม้วนเสร็จเราก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะวาง บนรังถึงนะคะทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะแล้วก็นำ ไปนึ่ง ค่ะในส่วนผสมที่คุณนงรักกำลังทำอยู่นะคะก็คือ เนื้อหมูนะคะที่ผสมกับกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็เนื้อปูค่ะ โดยเราจะใช้เนื้อหมูสองร้อยกรัมนะคะ เนื้อกุ้งสับละเอียดนะคะสองร้อยกรัม เนื้อปูนะคะสองร้อยกรัมนะคะโอ้ยโทษค่ะเนื้อปูห้าสิบกรัมค่ะ แหมพูดเลขที่ออกเลยนะคะ มีเนื้อหมูอย่างเดียวสองร้อยนะคะกุ้งกับอ่ากุ้งกับปูห้าสิบกรัม
ค่ะเนื้อปูปูเท่ากันค่ะ
ใส่กุ้งกับปูซะเยอะเลยนะคะ <laughs> ที่จริงที่จริงเราใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้รู้สึกของทะเลจะไม่ค่อยมีนะคะ
แพงนะคะคุณนก
แล้วก็ราคาสูง ค่ะม้วนแล้วก็กดให้แน่นนิดนึงนะคะ เนื้อสาหร่ายจะเยอะ เราก็กดสักหน่อยหนึ่งแล้วก็นำมาวางบนลังถึกค่ะ
ค่ะ
นึ่งให้สุกนะคะ ทำน้ำซุปเลย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ
นี่เราจะ
นึ่งสาหร่ายอยู่นะคะระหว่างนี้เราก็จะเตรียมน้ำซุปนะคะให้ท่านผู้ชม